สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ เทรด Forex แบบทำธุรกิจนะครับ ใจต้องนิ่งก่อนเทคนิคถึงจะ work นะครับ ก็เมื่อกี้ผมตั้ง Limit Order ไปที่ Fibo นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ Order นะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นการเทรดนะครับคล้อยตามนะครับเทรนระยะไกลระยะยาวนะครับ ก็คือใน time frame month time frame week อย่างนี้นะครับ มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วนะครับ ในส่วนของ time frame week เนี่ยเริ่มปรับตัวลงมานะครับ แต่ว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ คราวนี้ในส่วนของ day เนี่ยนะครับ ลงมาค่อนข้างแรงนะครับแทรกหน้าแท่งนะครับตลาดหมีเนี่ยนะครับห้าหกแท่งเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีพละกำลังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้าเป็น trade setup ใน เทรนณตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นระยะกลางผมจะมองเป็นขาลงนะครับ ส่วนระยะสั้นก็คือแนว scalping เมื่อกี้นะครับ ผมเข้า ตั้งนะครับ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เป็น time frame ห้า นาทีนะครับ เพราะว่าเกิดการทำ CHoCH แล้วนะครับ แล้วก็ aggressive ค่อนข้าง aggressive ก็คือนะครับผมไม่รอให้ BOS นะครับ ก็ทำการเทรดนะครับ โดยเปิด position นะครับ buy นะครับ ก็คือ long position นั่นเองนะครับ ก็กะว่าจะ sell บริเวณที่เส้นประนี่แหละนะครับ ที พี ของ ไม้นี้นะครับ ก็จะเป็น จุดที่เราจะ sell ลงมาในส่วนของเทรนระยะกลางนะครับ อันนี้เป็นแนว scalping นะครับ เอส แอล ก็จะอยู่บริเวณใต้แนวรับก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งนะครับเรากำหนดไว้ในใจก็ได้ เราไม่ต้องคีย์ตัวเลขก็ได้นะครับ ถ้าเราเฝ้าหน้าจออย่างนี้ ซึ่งการเทรด Forex เสมือนทำธุรกิจหรือแบบการทำธุรกิจนั้น ขั้นแรกเลยเราต้องกำหนด Trade Setup ให้ได้นะครับ Trade Setup เนี่ย มันจะเป็นตัว ยึดโยงนะครับระบบเทรดทั้งหมดเอาไว้ได้นะครับ เรายอมในจุดที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ Trade Setup เนี่ยนะครับถือกำเนิดมาจาก Higher Time Frame นะครับ ถ้าตรงเนี้ยถ้าเราใช้ Higher Time Frame นะครับ ที่เป็น Time Frame ใหญ่เลยคือ Month พวก Week พวก Day ในระยะไกลเป็น Time Frame ขาขึ้น เราก็ อาจจะพิจารณาว่าจุดกลับตัวใน Time Frame ย่อยนะครับ อย่างเช่นเรามาดูนะครับ เอช หนึ่ง นะครับ เรามาดู เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า อะไรเงี้ย เอ็ม หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะหาจุดที่เข้าเทรดในจุดที่นะครับแบบสั้นๆได้นะครับ แนว scalping แล้วในส่วนของนะครับเทรนระยะกลางนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับ sell ลงมาก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็จะถือโอกาสนะครับ เราก็กะว่านะครับถ้าราคานะครับมีการ rebound ขึ้นไปในส่วนของ time frame นะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ มันมีการ rebound กลับขึ้นไปนะครับ จะลงไปต่ำสุดเนี่ยขึ้นไปประมาณ สามพัน จุด อันนี้ถือว่าเป็นการ rebound ปกติของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ สองพัน สามพัน จุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงณปัจจุบันเนี่ยถอดไส้นะครับ การถอดไส้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเราสามารถที่จะเข้าเทรดได้แบบสบายใจก็คือในส่วนของฝั่ง buy นะครับหรือ long position นะครับเพื่อไปหานะครับจุดที่เรานะครับตั้ง ที พี ไว้นะครับ ผมตั้ง ที พี ไว้ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ประมาณ สามพัน จุด ถ้าเพื่อนๆท่านใดพึงพอใจกำไรนะครับ ห้าร้อย จุดเนี่ยเอาได้เลยนะครับ สบายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาร้อยกว่าจุดละนะครับ ถ้าท่านใดพึงพอใจกำไร หนึ่งพัน จุดอย่างเงี้ยก็ตั้งไป ผมตั้ง ที พี ไว้ สามพัน จุด ตอนนี้ สองร้อย กว่าจุดแล้วนะครับที่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการตั้ง Limit Order ด้วยการตี Fibo นะครับ เมื่อราคาเกิดการ CHoCH นะครับ แล้วก็ทำ aggressive นะครับ ลงทุนแบบแบบไม่ต้องรอให้ BOS อีกรอบหนึ่งนะครับ BOS อีกรอบหนึ่งผมก็จะ sell ลงมาแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของอการ buy นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการเทรด forex แบบทำธุรกิจเนี่ยเราต้องกำหนดหน้าเทรดให้ได้นะครับ ว่าเราจะเทรดนะครับ ไม่ต้องไปเถียงกันนะครับว่าเทรนขาขึ้นหรือขาลง แล้วแต่ว่าใครจะเทรดนะครับ เอาตัวไหนเป็น higher time frame เอาตัวไหนเป็น middle time frame เอา time frame ไหนเป็น lower time frame นะครับ เราสามารถที่จะไปเข้านะครับออเดอร์ที่ lower time frame middle time frame ของเราได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องถกเถียงกันนะครับ บางคนเอา เอ็ม ห้า นะครับเป็นอ่าเป็น higher time frame เอา เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเป็นจุดเข้าอย่างเงี้ย บางคนเอา เอ็ม สิบห้า นะครับเป็น higher time frame นะครับ บางคนเอาอ่า เอช สี่ นะครับ เอช สี่ เนี่ยนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยกราฟ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับเป็น higher time frame แล้วไปเข้าที่ สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยนะครับ คือบางทีนะครับมันดูเทรนเนี่ยนะครับของใครของมันเลยนะครับฉะนั้น trade setup ของเรานะครับระยะสั้น scalping นะครับแนว sniper trade trader นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นระยะกลางจะ sell ลงไปนะครับ อันนี้ก็บวกมาประมาณ สามร้อย จุดแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ